ครับ
ปี OWNDAYS
ครับ OWNDAYS Thailand 10 Anniversary ครับผม
เป็นไง เออ
ก็วันนี้ก็เขาออกมาเป็น คอลเลกชันพิเศษครับ 10 Anniversary ก็เป็นครบรอบ 10 ปี ก็อันนี้ก็เป็น เนี่ยครับเป็น
เป็นแว่น
แว่น
จ้ะเป็นดีไซน์
OWNDAYS ที่ออกดีไซน์ออกมาก็จะเป็นในธีมที่เป็นธาตุครับ เป็นธาตุทั้ง 6 ดินน้ำลมไฟไม้แล้วก็ทอง
อ๋อ
อันที่โอใส่เนี่ยเป็นทองครับ
โอ้
ใช่ครับ
เป็นตรงกับปีเกิดเราไหมฮะตรงกับปีเราไหม
ตรงกับธาตุเราไหม
ไม่ฮะ
ถ้าเรา
ผมคิดเป็นธาตุดินครับแต่ว่าอันนี้เลือกทองเพราะว่าเป็นตัวแทนแห่งความมั่งคั่งครับ
อ๋อ
แล้วก็เขาก็มีความเป็นไทยเรื่องของพระพิฆเนศเข้ามาด้วยครับ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นปางประธานพรครับที่โอใส่อยู่ครับ
อืม พี่โอก็อยู่กับ OWNDAYS มา
2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้วเนาะ
ครับผม
เป็นยังไงทำไมเราถึงติดใจกับแบรนด์เขาครับ
คือผมเองก็เป็นคนที่สวมใส่แว่นนะครับ ทั้งแว่นสายตาแล้วก็แว่นกันแดดด้วย ผมก็ ใช้ OWNDAYS ตลอดเพราะว่า OWNDAYS เขามีดีไซน์ใหม่ๆตลอดครับ แล้วก็ วัสดุเขาก็ดีครับ ราคาก็ดีมากๆ ผมเลยติดใจครับ
อืม อ่าฝากนิดนึงแล้วกันแล้วก็อวยพร OWNDAYS ด้วย
ก็ฝากไปด้วยนะครับ ใครที่อยากมาดูคอลเลกชันใหม่ของ OWNDAYS นะครับ ใน OWNDAYS Thailand 10 Anniversary นะครับ ก็มาที่พารากอนได้เลยครับ มีตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึงวันที่ 19 นี้เลยครับผม
เอามาที่เรื่องของเราเนาะ
ครับ
ได้นอนบ้างหรือยังคะพี่โอแต่เมื่อคืน
นอนน้อยครับ
<laughs> ยอมรับเลย
เมื่อคืนถึงกี่โมงพี่โอ
เข้าไลฟ์กี่โมงตี 2ป่ะ
ตี 2ครับ
โอ้ไปตั้งแต่กี่โมงครับพี่โอ
ผมไปประมาณ
4 ทุ่ม
4-5 ทุ่มครับ5 ทุ่ม
อ๋ออันนี้คือเป็นการทำงานที่มาราธอนสุดเลยไหมตั้งแต่ทำงานมา
ก็ไม่นะครับ ผมก็จริงๆถ่ายละครถ่ายหนังมันโหดกว่านี้เยอะครับบางทีเราไม่นอนเลยอะไรเงี้ยไปถึงเช้า
อืมอ่า
แต่ก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่ก็อยากไปช่วยน้องด้วยครับ เพราะว่าน้องเขาไปคนเดียวอะไรเงี้ยจันจีไปคนเดียวก็ไปช่วยน้อง
อืม
ใหม่ไหมสำหรับวงการขายของวงการค้าขายสำหรับเรา
ใหม่มากครับแล้วก็เป็นอะไรที่แบบปังมาก
เออ
เออเมื่อคืนยอดทำลายไปเท่าไหร่คะ
โซเอาเยอะมากเหมือนกัน
โซเอาครับของน้องโซเอาเลย
อืม
เป็นไงบ้างเขาอย่างพี่จจีเขาดีใจแค่ไหน
ก็ดีใจนะครับ แล้วก็ต้องกลับไป เคลียร์ทุกอย่างให้สำเร็จเลยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตรงนั้นเนาะมันก็ต้องไปทำอะไรอีกเยอะเลยต้อง packing ต้องไปส่งอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า ส่งของให้ลูกค้าอีก แล้วจีเขามีทีมแพ็คหรืออะไรไหม
เออ
มีครับมีครับ
อ๋อเมื่อคืนพอเราเข้าไปในไลน์แล้วมันเป็นยังไงบ้างคะปฏิกิริยาคนดูหรืออะไรต่าง
โอ้ก็น่ารักมากครับบางคนแบบรอโอถึงตี 2บางคนเมื่อไหร่พี่โอจะมารออยู่อะไรเงี้ยก็น่ารักมากๆขอบคุณมากๆเลยครับที่แบบมา
ๆอืม เออ
support กันแล้วก็มาให้กำลังใจกันขนาดมันดึกมากๆ
ได้ขับ
อันนี้คือถ้าไม่ใช่แบรนด์จิเองโอจะไปช่วยไหมคะเนี่ย
เออ อาจจะยากครับแต่อันนี้คือเป็นแบรนด์เขาเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็
เออ
เออ
ตั้งใจมากๆเขาก็แบบขายอยู่ตลอดอะไรเงี้ยผมก็เห็นเขาทำงานเยอะอะไรเงี้ยเขาก็ มีโอกาสไปช่วยก็เลยอยากไปช่วย
หลายคนไม่นึกว่าโอ้จะ support จีขนาด
คือเราเคลียร์คิวไปเลยป่ะคะ
อืม
นี้
support อยู่
เออ
support
คือ
อันนี้เป็นครั้งแรกไหมที่พี่โอมาเข้าไลฟ์มาช่วยขายแบบจริงจังให้น้อง
ออกมาทำ
ใช่ครับครั้งแรกครับ
อืม
คือรอบนี้คือเราเคลียร์คิวเลยป่ะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้มาแต่ในออนไลน์ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับก็ว่างพอดีครับ เสร็จงานพอดีก็เลยไป
ได้ค่าตัวไหมคะ
อืม
ได้มีอะไรตอบแทนไหมฮะ
มีไหมมีค่าคอมไหมว่าเออขายได้กี่ชิ้นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
ค่าคอมว่าขายได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
มีจันจีเลี้ยงน้ำแค่นั้นเอง
โอ้
โอ้คุ้มแล้ว
น้ำอะไร
เออ
ครับเป็นน้ำเปล่าครับ
โอ้เอ็นดู
โอ้ แล้วเป็นน้ำเปล่าบ้านเจนนี่ด้วยประเด็น
ใช่ครับเขาให้มา
เออ
ครับ
แล้วอันนี้ถือว่าเมื่อคืนทำยอดได้เยอะถึงขั้นแบบ สูงสุดของน้องเลยมันตั้งแต่น้องขายมาพี่โอ
ก็ถือว่าแบบโซเอาครับก็ดีใจ
อืม
ยังไม่มียกเลิกออเดอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะมีบ้างไหม
ยังไม่ทราบนะครับ
เอออันนี้ก็คือระบบหลังบ้าน
แต่ก็อย่าลืมไปอุดหนุนของโอ้ด้วยนะครับพอดีโอ้มีของเนี่ยฮะ
โอ้
ขายอะไร
ขายอะไรอ่ะ
ผม <laughs> เป็นแบบเป็นของเล่นนะฮะเป็นแบบพวงกุญแจเคยเห็นไหมฮะ
อ้าว
อ่าอ่า
พวงกุญแจที่เขาห้อยอย่างเงี้ยฮะเราของผมเป็นทำกับโอ้เลย
ค่ะ เออ
ก็ทำออกมาเป็นแบบเป็นพี่โชน
ค่ะ
เออ
เป็นพวงกุญแจพี่โชนฮะทำกับ
เหรอ
My Friend Rabbit X กันกับ
จริงปะเนี่ย
Mario Mauler
ขายที่ไหนอ่ะพี่โอ
เออ
ขายที่ Pop Up Store ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวครับหรือว่าทางออนไลน์ได้เลยของ
เออ
เออ
My Friend Rabbit
จะมีไลฟ์ขายไหม
อ๋อ
ไลฟ์อาจจะไม่มีแต่ว่ามีเปิดที่ Pop Up Store แน่นอน
อ่า
สิ้นเดือนนี้ครับเจอกัน
ผลิตกี่ชิ้นนะคะ
ผลิตเป็นหลายชิ้นอยู่ครับแต่ว่าก็มี limited อยู่ครับ
เออ
30,000 กว่าชิ้น
โอ้
มีแต่30,000
เขาล้อเล่นครับ3,000
ไม่น่าเรียก limited
Pre-order ไปหรือยัง มีคน pre-order อะไรบ้างหรือยัง
อ๋อยังครับคือเราก็จะเปิดขายตอนนี้ขายในออนไลน์นะครับแล้วก็ไปขายที่
อืม
Pop Up Store ด้วยครับ
อืม
My Friend Rabbit X Mario Mauler ครับฝากไว้ด้วยครับ
ลองไปเป็นอืม
มันน่ารักมากเลยครับเป็นตุ๊กตาที่ผมออกแบบเองแล้วก็ X กับ
อ่า
My Friend Rabbit ครับ
เออก็ character เราเลย
เป็น character พี่โชนเหรอ
character โปรด
เป็น character พี่โชนด้วยครับแล้วก็เป็น character ที่โอชอบเป็นหนูเป็นอะไรเงี้ย
แล้วมีน้องน้ำไหมไม่มีเลยเหรอคะมีแต่พี่โชน
น้องน้ำเดี๋ยวอาจจะออกมาทีหลัง
อ่า
ตอนนี้เอาพี่โชนไปก่อนนะ
ถ้ายอดดีก็อาจจะมีเป็นคู่ออกมากันบ้าง
แต่พี่โชนไม่ได้มาคนเดียวถือมะม่วงมาด้วย
โอ้
อ๋อ
ใช่ครับ
ถือทำไมฮะ
เอาในเรื่องถือมะม่วงไง
อ๋อ
ถามน้ำว่ามะม่วงไหม
เออโอ้แต่มันผ่านมา20-30
อันนี้
ปีจำไม่ได้
แต่มะม่วงยังอยู่
ยังอยู่
แล้วก็ยังไม่สุกด้วย
อ่ายังเป็นอยู่งั้น
ใช่ ใช่ครับ
พันธุ์อะไรครับมะม่วง
เขียวเสวย
เขียวเสวยด้วย
ไม่ถามลึกจังเลยมันเป็นตุ๊กตาจ้ะ
อ่าโอเค
ครับผม
พี่โอพอได้ลองเป็นพ่อค้าออนไลน์ติดใจบ้างไหมแบบเอ้ยเออก็ขายได้มันแบบอะไรอย่างเงี้ย
ผมชอบอยู่แล้วครับผมชอบแบบว่าการขายของอยู่แล้วเราครับผมลูกแม่ค้าแม่ผมขายของ
อืม อ๋อเหรอเอาแต่เมื่อก่อนเราเคยขายสารทรงสารส้มด้วยอะไรด้วยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีโอกาสจะทำเองของตัวเองไหมพี่โอไลฟ์
ก็มีนะครับก็มี ก็แต่ตอนนี้ ยังไม่มีครับตอนนี้ไป support My Friend Rabbit ก่อน
อ่า
นี่ถามถึงบรรยากาศก่อนไปไลฟ์หน่อยสิหลายคนบอกว่าเอ้ยกว่าจะได้ไลฟ์คิวดึกนู่นนี่นั่นสำหรับเราไปเจอหน้างานเป็นยังไงบ้างสำหรับบรรยากาศตรงนั้น
อืม
ของโอก็ดีเลยครับของโอแบบทุกอย่างราบรื่นเขาก็เคลียร์คิวให้อย่างดีเลยน้องน่ารักมาก
เหมือน ก็บอกมีการจัดระบบที่ดีขึ้นตรงนั้นเรามียังไงบ้างฮะตอนที่ไปถึง
ถ้าสำหรับตัวโอแบบสบายมากครับก็คือเขาน้องดูแลอย่างดีแล้วก็แบบ ก็คือ ไอการรอผมว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมันก็อาจจะอะไรเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ย
อืม เออหมู่บ้านนี้เขาอยู่แล้วรวยกะจะไปอยู่หมู่บ้านเขาบ้างไหมฮะร้อยล้าน
โอ้โหไกลบ้านผมไปสิบ้านผมอยู่แถวนี้
อ๋อเหรอ
ครับ
เออ
อย่างการวางแผนระบบการไลฟ์ของเขาเป็นยังไงบ้างพี่โอ
มันเป็นระบบไหมมันเป็นแบบ
อืม
โหเป็นระบบมากครับ ก็ชื่นชมทีมเขา
จะมีรอบหน้าไปอีกไหมคะโอ้
อืม
ถ้ามีโอกาสครับ
เอา
ถ้าเขาชวนก็จะไป
เอาของตัวเองไปขาย
อืมเอออยากเอาของตัวเองไปขาย
อยากอยู่ครับ
อืมเนี่ยมันเฟรบิทแต่แป๊บเดียวโซเอาได้เลยนะ
แต่คือถ้าง่ายๆก็ไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวก็อยู่ตรงนั้นนะ
อ๋อ
ไปเป็นรับบิดอ่ะ
เออ เอาเราจะไปยืนขายเองเหรอ
ฮะ
จะไปยืนขายเองเหรอ
ไปยืนขายเองแต่มีอีกเรื่องที่อยากฝากไว้
โอ้
เรื่อง
เออฝากไว้ฝากไว้เลยเอาคืนเมื่อไหร่
โอลาลา
เออ
เออ
เทปหน้า
EP ใหม่
ยังมีเหรอรายการนี้
เปอาไอมีสิ
มี EP ใหม่มาแล้ว
โอ้โหล่าสุดเพิ่งสัมภาษณ์พี่เล็กฮิวโก้
เออ
โอ้โห
นี่ใหม่ล่าสุดนี้จะออกอาทิตย์หน้านี้
เป็นอะไร
เป้อารักษ์ท็อปทศพลโอ้
อุ้ย
ไปอีก
ย
ไม่เคยรู้เลยโปรโมทหนังเสือ
โอ้ย
หนังเสือแน่นอน
แน่
โอ้โหรู้เลย ใช่ครับก็อยากให้ไปดูเพราะว่าอันนี้เป็นเทปที่แบบ exclusive มากๆแล้วผมแบบพา เสาร์นี้เลยเสาร์นี้
ๆเออ
มีคนกระซิบมาเสาร์นี้เลยแล้วก็คือ
เออ
น่ารักมากๆเพราะว่าเป็นการเดินทางกันไปด้วยกัน3คนแล้วก็ไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับแบบลูกผู้ชายขี่ม้าแล้วมีเซอร์ไพรส์ด้วยมีเซอร์ไพรส์แบบหนักๆ
อ๋อ
ก้อยอรัชพรสไปท็อปเหรอ
เลย ไม่ใช่
อ่ามึงอ่ะเออไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวดู
เฮ้ย
เออ
พี่อ้อย้อนถามช่วงที่ไลฟ์มันก็มีเราโดนคำถามช็อตว่าเจนนี่ถามเราว่าได้กับจันจิหรือยัง
คำว่าอะไรนะครับ
ถามจันจิ
ถามจันจีถามจันจี
ถามจันจี
จันจีเจอเจนนี่
ว่าได้กับอ้อหรือยัง
อ๋อได้กันหรือยังเลย
ถามแบบ 18 บวกมาก
เออคำถาม
อ๋อ
เออคำถามอึ้งๆอยู่
คำถาม
ผมไม่ได้ยิน
เออ
มันอาจจะวุ่นวายครับตอน
เออ
แต่เราก็โดนจอแจจอแจด้วยอะไรอย่างงี้
ก็ไม่เป็นไรครับชิว
เออมองปรากฏการณ์ตรงนี้ยังไงบ้างพี่โอที่จู่ๆมันกลายแบบโอ้โหสร้างเป็นสถิติโลกคนมาดูไลฟ์เยอะ การทำยอดขายอะไรต่างๆอะไรเงี้ย
เจ๋งมากครับก็รู้สึกแบบว่าชื่นชมแล้วก็ แบบประทับใจครับรู้สึกว่าน้องแบบเก่งมากๆก็ขอชื่นชมน้องๆมากๆเลยทั้งทีมเลยครับแล้วก็น้องเจนนี่ด้วยครับ
อืม อืมพี่โอไม่ลองอะไรบ้างล่ะก็ตั้งทั้งวันทั้งคืนลองดู24 ชั่วโมง
ไม่ว่างเพราะตอนนี้โปรโมทแต่หนังเรื่องเสืออย่างเดียว
โอ้
อ่
เลย
โห
แล้วก็จะเข้าโรงอยู่แล้วด้วย
า
อาทิตย์
เออ
โอ้ยทำยังไงล่ะเนี่ย
หน้านี่ อาทิตย์หน้าปะ
เออ
อาทิตย์หน้าละฮะ
อาทิตย์หน้าเออ
เออ
23 ตุลานี้ทุกโรงภาพยนตร์
โอ้ โอ้ได้ขายของเยอะเหมือนกันเนอะวันนี้เนาะ
วันนี้ขายลืม
<laughs> หนังเสือเป็นยังไงฮะตอนนี้
เอาอีกไหมครับ
หนังหนังเสือ
มองกลางหน่อย
อ๋อไม่มอง
เออ
พี่โจบอก
พวกพี่เลย หนังเสือนะครับมัน exclusive มากๆเพราะปกติเนี่ยเขามันอยู่ในจักรวาลขุนพันธ์นะแต่อันเนี้ยคือเป็นเสือเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าเสือเนี่ยอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้แต่อันเนี้ยคือเสือเนี่ยถูกจ้างไปในงานเดียวกัน
ฮะ
เออ
อ่า
แล้วก็ต้องมาเจอกันอะไรเงี้ยครับมัน exclusive มากๆแล้ว
เออ
มีเสือฝ้ายพี่เวียมาด้วย
เออนี่
มาใหม่เลยในจักรวาลนี้
อ่าก็ไปดู
ครับผมพี่ท็อปด้วย
เออ
พี่ท็อปทศพล น้องหลิ
อืมมัชนด
นมัชนด
พี่โตโน่
พี่โตโน่
เออ
เออ
พี่เป้
เออ
นี่
มาริโอ
นั่น
คือพลาดไม่ได้ครับอยากให้ไปดูจริงๆแล้วก็ทีมงานทุกคนตั้งใจมากๆเป็นหนังที่ คุ้มทุกบาททุกสตางค์ครับไปดูเถอะครับ
เออ <laughs> ขายมาเหนื่อย
ในหนังก็ลุคนี้นี่
ฮะ
ในหนังก็ลุคนี้นี่
คล้ายๆฮะ
คล้าย
ใช่ครับในหนังแบบจะเปลี่ยนเสื้อผ้าตลอดเพราะว่าเสือมเหสวนว่าแฟชั่น
เออ
ๆเอ
อ่าปีนี้พี่โองานนอกจากอีเวนต์นอกจากหนังแล้วมีอะไรอีกไหมฮะ
อ
ตอนนี้เหรอครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น YouTube ครับแล้วก็การแบบ ส่วนใหญ่เป็น YouTube มากกว่า
เออ
แล้วก็จะมีโปรเจกต์ที่ผมไป
ไปเอ็กซ์
ใช่ครับไป X
อืม
กับของต่างๆหรือว่าศิลปินต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะหลังๆเรามาสายศิลปินเหมือนกันเนาะเพราะผลิตพวกงานแบบ
ใช่
art งานอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ครับพี่
ทำไมครับเพราะอะไรเรามีความศิลปินในตัวหรือไงพี่โอ
เรามันก็ศิลปินไม่ใช่อะครับคือเราชื่นชอบพวกผลงานศิลปะ
เออ
แล้วเราก็ดันมีพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นศิลปินหลายคนเราก็เลยอยากจะร่วมโปรเจกต์กับเขาแล้วเราก็มีความคิดแบบเราอยากทำแบบนี้เราก็เป็นคนที่สะสม art toy อยู่แล้วเราก็เลยอยากทำ
อ่า
art toy ออกมาด้วยครับที่เป็นแบบเป็นสไตล์ของเรา
เออ
ครับผม
อ่าอ่ะโอเคขอบคุณค่ะพี่โอขอบคุณค่ะได้ขายครบเนาะ
ขอบคุณนะครับ